นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ยอมรับว่าไทยยากที่จะได้เจ้าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา เพราะหลายปัจจัยจากเจ้าภาพ ความเคลื่อนไหวซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ชิงชัย หกร้อยแปด เหรียญทองจาก สามสิบเจ็ด ชนิดกีฬา ก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่ผ่านในงาน Meet the Press ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก โดยมีตัวแทนจากสมาคมกีฬาฟุตบอล ว่ายน้ำ ดำน้ำ ไตรกีฬา ยิมนาสติก ฮอกกี้ และฟลอร์บอลร่วมงาน อย่างไรก็ตาม นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ ซี อี โอ สหพันธ์มนตรีซีเกม และรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ยากที่ไทยจะได้เจ้าเหรียญทอง เพราะมีกีฬาหลายชนิดที่ชิงเหรียญทองเยอะมาก อย่างโววีนำกีฬาพื้นบ้านเวียดนามแต่กลับชิงชัยถึง สามสิบ เหรียญทอง มวยปล้ำ ยี่สิบ เหรียญทอง ส่วนเพาะกายก็ยังตกลงว่าจะชิงชัยกี่เหรียญทองไม่ได้มวย พวกเขากัมพูชาจะมีปัญหาอะไรกับสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรืออีมาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามไทยยังได้แค่ สอง เหรียญทองจากมวยไทย แถมประเภทไหว้ครูยังไม่ได้เหรียญทองอีกมาไม่เป็นกลางตรงไหน และผมเชื่อว่าคนที่มาแข่งกีฬาซีเกมให้กัมพูชาหนนี้ไม่ใช่ชาวกัมพูชาทั้งหมดที่จะมาแน่นอน เพราะครั้งนี้ดูแค่พาสปอร์ตหากเป็นชาวกัมพูชาก็จะสามารถแข่งขันได้เลย